สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก ตอนนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคาดการณ์ปีนะ คาดการณ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวโน้มสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ของชาวราศีกันย์ นะ ราศีอื่นก็ทำนายให้แล้วนะคะ อันนี้เป็นคิวของราศีกันย์ นะคะ สถานการณ์รอบๆตัวเจ้าชะตาการงานการเงินความรักสุขภาพแต่จะ ทำนายโดยภาพรวมนะคะ นะคะ ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะ ชาวราศีกันสำหรับมาอยู่เจ็ดเก้าคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุดิน คุณจะดูแบบลัคนาดูแบบราศี ดูได้ รวมทั้งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนกันยายน คุณก็ยึดชาวกันได้เลยนะ ไม่ต้องเคร่งเครียดกับการทำนายนะ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นกำลังใจเจอเรื่องราวดีๆ เจอปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแก้ไขนะคะ <coughs> สำหรับเจ้าชะตาชาวราศีกันนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยบอกได้เลย รวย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  เออ นะ เป็นราศีที่ทำนายมาเนี่ยเจ้าชะตาเนี่ย เงินทองเข้ามา เยอะ มีความสุขด้วย ทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องการเงิน ความรัก การงาน โชคลาภ ปีหน้าเนี่ย โชคลาภเข้ามาเต็มๆเลยนะ ชาวกันบอกได้เลย เพราะฉะนั้นทำบุญรับนะ ทำบุญรับ โชคลาภ โชคฟุกๆ แล้วแต่บุญวาสนาคนนะ ไม่ใช่โชคแบบเล็กๆนะ โชคมาแบบใหญ่เลย ไม่ว่าจะเป็นโชคทุกทุกทางอ่ะ เข้ามาทุกทาง โชค โชคการงาน โชคสัตว์สองเท้า เออ โชคการเงิน อ่า แบบฟุกๆด้วยส่วนหนึ่งนะ แม้กระทั่งเงินที่มาจากทางไกลไกลต่างประเทศมีโอกาสได้ การลงทุนกิจการหรืองานเก่าๆเดิมๆเนี่ย ที่ทำอยู่แล้วเนี่ย จะดีมากเลย จะมีความสุข จะมีลูกค้า จะมีออเดอร์ จะมี อ่า อะไรที่มันดีขึ้นกว่าเก่าว่างั้นเถอะ นะคะ <coughs> ดวงอุปถัมภ์ผู้อุปถัมภ์ก็บุญเก่าคุณนี่แหละช่วย บุญอุปถัมภ์คุณนะเช่ากันนะ นะ เอ่อ แม้กระทั่งเรื่องความรักใหม่เนี่ย มีเข้ามา แล้วก็มีความสุขบุตรบริวารลูกหลานก็ดี เออ ประมาณนี้นะชาวกันดีมากเลย นะ อ่า งานเนี่ยบางท่านมีความคาดหวังที่จะไปทำงานต่างประเทศคุณก็มีโอกาส โดยเฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ย นะคะ เอ่อ มีมิตรภาพการสมัครงานการหางานกิจการเก่า เดิมๆเนี่ยที่ซบเซามันจะดีขึ้นนะ อืมแต่คุณจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยกับปัญหาคู่แข่ง นะแล้วก็สำคัญที่สุด มันเป็นทุกขลาภสุขภาพอืมคุณได้อะไรเพอร์มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอะไร perfect บอกได้เลยคุณได้อย่างเสียดายคุณรวยคุณมีเงินคุณมีโชคแต่สุขภาพคุณก็ต้องระมัดระวัง นะเด่นเด่นมากเลยเรื่องสุขภาพของชาวกันนะบอกได้เลย นะ อืม แล้วก็เรื่องความรักด้วยส่วนหนึ่งคนที่มีคู่นะ อาจจะไม่โรแมนติก การทำนายทั่วไปเนี่ยค่ะกระโดดไปกระโดดมาบ้างไม่ว่ากันนะคะ นะ งานลงทุนกิจการใหม่ๆนะคุณฝ่าฟันเอาชนะนะคุณมีโอกาสลงทุนได้ไม่ว่าจะเป็นครึ่งปีแรกหรือครึ่งปีหลัง นะคะ เดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาด นะการลงทุนในช่วงครึ่งปีแรกในช่วง ตั้งแต่กุมภามาเนี่ยกุมภามีนาเมษามีโอกาสดี อ่าแล้วก็ครึ่งปีหลังก็อาจจะเป็น ประมาณช่วง ตุลาประมาณนั้นหรือช่วงสิ้นปีเนี่ยเริ่มต้นวางแผนนะ คุณวางแผนมาได้ วางแผนได้ นะคะ การลงทุนกิจการใหม่ๆนะหรือวางแผนปรับ ปรับปรุงกิจการเดิมที่ทำมีโอกาสดีแน่นอนนะหางาน หางานใหม่ได้งานเออ นะ ธุรกิจกิจการต่างๆอันดีหมดนะการเงินหมุนเวียนดีคล่องนะเงินจะเข้ามาหลายทางคุณจะมีความสุข มีความสุขอิ่มเอมเปรมปรีกับความร่ำรวยของคุณ <laughs> อะไรจะปานนั้นชาวกันเราว่าไปตามสถานการณ์นะเราไม่ได้พูดเอาใจ นะอืม แน่นอนมีโชคอ่าโชคแบบ ไม่คาดคิดเลยอ่ะโชคใหญ่ด้วยนะเอออันนี้แล้วแต่บุญวาสนาคนนะคนเรามีบุญมีกรรมมันต่างกันบางคนได้มากได้น้อยนะ อ่าเป็นอย่างนั้นนะ นะคะโชคลาภ นะ อ่า หรือว่า บริวารก็ยังดีคนช่วยเหลือยังมีดวงอุปถัมภ์ยังมีนะบุญเก่าอ่ะเออ การเดินทางก็ประสบความสำเร็จนะเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงาน หรือไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวก็ถือว่าดีนะ นะคะ แต่คุณอย่าเอาพลังลบมาให้คุณนะก็คือเพื่อนฝูงนี่แหละนะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงกับปัญหาที่เขาจะมาคุยมาเล่าอะไรกันต่างๆที่เป็นปัญหาเขาน่ะ อ่าหลีกเลี่ยงได้เออเดี๋ยวค่อยคุยกันอะไรประมาณนี้ได้ นะคะ อืมนะ ความรักน่ะ คุณจะมีความรักใหม่เข้ามา ในช่วงวันเดือนแห่งความรักคุณจะมีความสุขอ่าคุณอาจจะพบรักในเดือนกุมภา อ่าได้มีโอกาสไป มีความสุขในช่วงกุมภาวันแห่งความรักนี่ก็ได้สำหรับอีกวัยหนึ่งนะหรืออีกวัยหนึ่งก็มีโอกาสที่จะแฮปปี้กับเพื่อนฝูงหรืออะไรประมาณนี้นะมีความสุข นะคะ ยกเว้นคนมีคู่นะอาจจะมีเรื่องปัญหากันหรืออยู่แบบสงบสงบนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรบ้างนักแต่จะไม่ค่อยโรแมนติก นะเดี๋ยวจะมีการทำนายเป็นความรักให้แล้วนะไปดูได้ทำนายให้แล้วเออลืมไปทำนายให้แล้วคาดการณ์ปีความรักไปดูได้นะคะบางท่านอาจจะมีเรื่องความผิดความถูก เอ่อเกี่ยวกับความรักเข้ามา หรือจบสิ้นสำหรับคนที่ปัญหามันเข้ามาหนักๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้ว นะคะ อ่า ส่วนในเรื่องของ สุขภาพนี่แหละคุณต้องระมัดระวัง นี่แหละอะไรมันโดดเด่นมากๆคุณก็ต้องระมัดระวังสุขภาพ นะไปหมั่นตรวจดูแล ไม่ได้เป็นโรคเดียวนะ แล้วคุณก็มีทางเลือกที่ต้องรักษาหลายทางด้วยนะคะ อ่า นะคะ ดูแลกัน มันขั้นถึงขั้นล้มนอนมอนเสือเลยนอนเสือเลยนะเพราะฉะนั้นดูแลนะสุขภาพตัวเองป้องกันไว้ก่อน นะคะก็ถือว่าชาวกันเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากถือว่าดีนะ นะสรุปโดยรวมๆก็ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสรวย มีความสุขอิ่มเอมเปรมปรีลูกหลานความสุขความรักใหม่ นะคะ ความสุขกับลูกกับหลานบริวารก็ดี นะโชคลาภก็เข้ามาเต็มๆเลยคนหางานได้งานลงทุนกิจการใหม่ๆมีโอกาสดี คนที่ทำงานเดิมอยู่แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปแล้วก็มีความสุข นะคะ หางานใหม่ก็มีโอกาสได้โชคก็เข้ามาเต็มๆเลยโชคที่มาจากต่างประเทศก็ได้ โชคจากฟุกๆก็ได้เพราะฉะนั้นทำบุญรับนะแล้วแต่ความเชื่อนะ นะคะ การเงินหมุนเวียนก็จะคล่องขึ้นนะคะ ความรักก็ไปพบรักใหม่จะมีความสุขใน ช่วง ครึ่งปีแรกในเรื่องของความรักมีโอกาสเจอรักใหม่นะสำหรับคนโสดคนมีคู่ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างกับ เป็นเรื่องที่จะต้องจัดการความผิดความถูกนะ นะคะ อืม ดวงอุปถัมภ์ก็เข้ามาอืมนะคะ อืม แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนะชาวกันนะบอกได้เลยคุณมีอะไรสูงสุดสุดโด่งเลยนะ เรื่องความร่ำรวยเรื่องหน้าที่การงานสุดโด่งเลยชาวกันนะปีหน้าเนี่ยทำบุญรับเลยนะทานศีลภาวนาแล้วแต่ความเชื่อนะ สุขภาพคุณต้องป้องกันไว้นี่แหละทุกขลาภ มันไม่มีอะไรโดดเด่นมาก มันก็ต้องมีอะไรเข้ามาแทรกแซงนะ คุณไม่ได้ <laughs> พูดง่ายๆ มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณร่ำรวย คุณจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามา เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดูแลตัวเองไว้แต่เนิ่นๆนะ อันนี้ อย่างไรก็ตามจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อยู่นะคะ นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะ อันนี้นะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ